กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสเช่าพระสององค์นะครับ ก็องค์แรกก็จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์กลาง พิมพ์กลางฐานสูง นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูตาเปล่า ตาเปล่าก่อน ก็ก่อนนะครับ พระน่ารักครับพระน่ารักพระ สภาพเดิมๆเลยครับ นี่ อีกองค์ก็จะเป็นเต่าพ่อเงินนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับ วันนะหลวงพ่อเงินเหมือนเดิมครับวันนะจะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับ องค์นี้ได้เดิมมากครับได้เดิมมากๆพระใหญ่ล่ำนะครับ เสียดายแต่รอ รอหน้าไม่ไม่ค่อยติดครับ แต่พระดูง่ายมากๆเลยองค์นี้ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับ เนื้อจัดมากครับ ดูก้นนะครับ ให้ดูอีกองค์นะครับอีกองค์จะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ เต่าพ่อเงินบางคลาน ตีกล้องให้ดูตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ พระหลวงพ่อเงินก็เนื้อหาประมาณนี้ครับ เนื้อหาจะเหลืองเหลืองเขียวๆ ตัวนี้น่ารักครับตัวเล็กนิดเดียวเอง ได้ดูง่ายด้วยครับ นี่ครับ วันนี้มีวันนี้มีประมาณนี้ครับนี่สององค์ พี่ๆท่านใดนะครับมีพระเครื่องอยากให้เช่า หรือมีพระเครื่องแบบที่ผมถืออยู่ อยากปล่อยให้เช่าเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ